เป็นแปลงเป็นภาษาไทย
ใช่
อันนี้ birthday
อันนั้นน้ำเตยเออ
อันเนี้ยอุ๊ยโทษครับ อันนี้ to you
เออ
อ่า
กลายเป็น birthday to you
birthday to you
โอเค
โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนฮะขยับมาตรงกลางหน่อยฮะเขาบอกว่าให้พวกเราอยู่ตรงกลางเวที เอออ่ะแต่ละคนฮะแน่นอนว่ามีผลงานเพลงมากมายนะฮะหรือว่าอย่างน้องเบิร์ดเดย์ก็เพิ่งมีผลงานเพลงแรกกับทางไทดอลของเรา
โอเค ใช่ ครับ ตอนนี้ติดชาร์ตอยู่ที่คลื่นเราด้วยโอ้เป็นยังไงบ้างน้อง Birthday
ถูกต้อง อ่ะเอาเบิร์ดเดย์ก่อนสุดโสภา
ก็ รู้สึกดีใจมาก ๆ เลยนะครับ ที่ตอนนี้เพลงสุดโสภานะครับ ติดชาร์ต สี่ สัปดาห์แล้วนะ
ว้า
ครับ
ครับขอบคุณทุกการต้อนรับของแฟน
ว ครับ
ๆ ชาว เก้าสิบ ลูกทุ่งรักไทยด้วยนะครับ
แล้วได้ข่าวว่าเพลงนี้เนี่ย น้องหนามเตยแต่งด้วยสุดโสภาเนี่ย
ใช่ครับใช่นี่ครับ นักประพันธ์คนเก่งนะฮะน้องดำเต้ย
โอ
คุณครับคุณไม่ใช่แค่หนามเตยแต่งนะฮะ
ล่ะ
ก่อนที่เบิร์ดเดย์จะมาเป็นศิลปินต้องขอบคุณไอจริง ๆด้วย
อ่า
โอ้นี่ สามคนนี้เขาผูก พันกันหมดเลยใช่ไหม
ต้องบอกว่าเนี่ยสามคนที่มาเนี่ย
มันเป็น story เดียวกัน
ใช่ครับเบิร์ดได้มาเป็นศิลปินในบ้าน Tidal Music เพราะว่าน้องอายจริงๆนะฮะเพราะว่าได้ไปเอ่อดูแลการถ่ายทำเบื้องหลัง
ครับ
เอ็ม วีของน้องอายจริงๆ
ครับ ครับ
ทำให้ผู้ใหญ่เนี่ยเห็นตัวเรา
อ่า
อ่า
แล้วพอมาเป็นศิลปินในไทดอลปุ๊บหนามเตยก็เป็นคนแต่งเพลงให้ด้วย
ใช่ครับต้องบอกว่าสุดโสภาเนี่ยน้องอะแต่งไว้นานแล้ว
อ๋อ
ครับ
แต่หาคนร้องไม่ได้
ครับ เออพอดีเลยเนาะพอเหมาะพอเจาะ
ใช่ไหมครับอ่า
คือมันเป็นแบบนี้เพลงสุดโสภามีท่อนฮุกมาก่อน
ใช่ครับ
ครับ
แล้วพอเราได้เจอพี่เบิร์ดเดย์เอ้ยเราแต่งเพลงนี้ให้เข้ากับเขา
อ่
ครับ
ด้วยความที่แม่เพลงเลือกคนจริงๆสุดยอด
า ใช่ครับ
เนาะ
มาก
ใช่
แล้วภาษาที่น้องแต่งเนี่ยต้องบอกว่าสละสลวย แล้วก็
ครับ
มีความเป็นลิเกลิเกแล้วก็เหมาะกับเรามากๆเลยครับผม
เออใช่เลยแล้วน้องน้ำเอ่อน้องหนามเตยก็ตอนนี้มีซิงเกิลล่าสุดมาด้วย
ใช่ค่ะวันนี้เอาเพลงขุมตาเขียวมาแสดงที่นี่เป็นที่แรกเลย
โอ้ที่แรกเลยคุ้มตาเขียว
ใช่แล้ว
แปลแปลเป็นภาษากลางว่ายังไงฮะ
เบ้าตาช้ำค่ะ แมนโอ้แมนพนาใช่ค่ะ
อ่ะได้อยู่
ครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องราวของหนามเตยซึ่งเกิดขึ้นจริง
ใช่ค่ะ
เคยเบ้าตาช้ำอย่างนี้เหรอ
เกือบเบ้าตาช้ำค่ะ เพราะว่าคือเราเราได้มีโอกาสเนาะมีมีเพลง
อีสานบ้านเฮามีบ่เนาะโอ้บ่มีบ่มีพะนะนะครับพอกันอยู่พันทิพย์เนาะนะครับผมขอบคุณนะครับขอบคุณรอยยิ้มหวานๆจากด้านหน้าเวทีนะครับขอบคุณดอกไม้สวยๆด้วยนะครับผมไม่รู้ว่าดอกไม้หรือคนให้สวยกว่านะนะฮะนะครับขอบคุณนะครับมาจากไหนครับเนี่ยบ้านเฮากับพี่เนาะขอบพระคุณครับขอบคุณครับ ห้อยขีดท่านทางเทียงนะครับหนึ่งผลงานเพลงซิงเกิลใหม่ล่าสุดของ อ้ายแมนนะครับฝากติดตามด้วยนะครับใน YouTube Bamboo Beat นะครับผมผลงานเพลงต่อไปครับนะฮะเอาใจสายพรสายมวลหน่อยกันละกันเนาะจากหนึ่งผลงานเพลงนะครับมีบเนาะมีหัวใจได้หรือเปล่าเนาะนะที่โทรมานี้เพราะบังเอิญพี่มีหัวใจมันหมดเป็นห่วงไม่ไหวเราได้แค่นี้ครับผม <laughs> เดี๋ยวส่งต่อความสนุกสนาน
ไม่ธรรมดาจริงๆ สวยไหมสวยไหมสวยไหม
สวยไหมวันนี้
สวยตะโกนหรือเปล่าตะโกนเลยนะเออและนี่คือน้องแก้มภิสรานะครับ
ตรงกลางเลยครับมา
ขอบคุณค่ะ
ขอเชิญไอแมนด้วยนะครับไอแมนอ่ามาเลยมาเลยโอ้โห
ให้แมนด้วยครับ
เชิญหนุ่มสุดหล่อขึ้นมายืนข้างๆด้วย
อ่า
สุดยอดเลยนะฮะเรียกว่ามาแพ็คคู่เลยนะครับสำหรับ
เชิญครับ
ศิลปินสุดหล่อสาวสวยของเรานะครับบนเวทีลูกทุ่งสแควร์เนาะโอ้โหนี่นี่เบาได้เบา
ว้า ว <laughs> ถามความรู้สึกหน่อยวันนี้ครับ
เออ
มาเวทีลูกทุ่งสแควร์เป็นยังไงบ้างครับ
โห
น้องแก้มก่อน
อยากจะบอกเลยว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกของแก้มเลยค่ะที่ได้มาเยือนที่นี่
อ๋อ
แล้วก็ดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากๆเลยค่ะแล้วก็ไม่คิดว่าคนจะมายืนดูเยอะขนาดนี้อากาศก็ร้อนด้วยแต่ทุกคนก็คือ
อ่า สู้ตาย
สู้ตาย
อ่า
คือเต้นกันแบบไม่ยอมกันเลย
อ่าฮะ
สุดยอดจริงๆนะครับ
ใช่
ครับ
ค่ะด้านหน้าก็คอเคล็ดไปแล้วนะคะหนึ่งคน
ถือว่า คือมาครั้งแรกด้วยแต่ว่า
ครับ
อ่า
ทุกคนที่อยู่ในงานเนี่ยประทับใจมากๆเลยเพราะว่าโอ้โหออกสเต็ปเต็มที่เลยเนาะอืมอ่ะส่วนไอ้แมนนะครับไอ้แมนรู้สึกไงบ้าง
อ่า ไอแมน ไอแมนนะครับ
เหมือนกันครับครั้งแรกเหมือนกันนะครับแล้วก็ผมเพิ่งเคยขึ้นเวทีแล้วก็คนดูเยอะขนาดนี้นะครับ
ครั้งแรกเนาะ
ครับ
ครั้งแรกในชีวิตแล้วก็หน้าหน้าเวทีเนี่ยน่ารักมากๆนะครับยิ้มให้กันตลอดเลยนะครับร้องเพลงไม่ได้ก็ยิ้มยิ้มยิ้มให้กันตลอดน่ารักมากนะครับผม
ครับ
เออที่สำคัญคืออยากรู้ว่าหนักไหมอะหนักคอไหมเนี่ย
อ่ะ อ๋อไม่ค่อยหนักครับรับเพิ่มได้เลย
อ๋อเหรออ๋อ
เราเพิ่มได้
จริงดิ
นึก นึกนึกว่าหนักหนูจะได้ของมาคล้อง
มาเออพี่จะได้ของแบ่งมาบ้างนะครับอ่ะก่อนอื่นนะครับขอฝากผลงานหน่อยครับ
เออ นะฮะ
ครับ
ติดตามได้ยังไงช่องทางไหนฮะน้องแมน
ก็ฝากผลงานเพลงนะครับของ อ้ายแมนด้วยนะครับหอยขี้ถ่านข้างเถียงนะครับแล้วก็ผลงานเพลง
ครับ
ความทรงจำสุดท้ายบอกทางญาตินะครับในช่อง
อ่า
YouTube Bamboo Beat
ครับ
นะครับสตรีมมิ่งทุกช่องทางเลยนะครับ
ค่ะ
ครับแล้วก็น้องแก้มนะครับ
ค่ะ ก็ฝากเพลงของแก้มด้วยนะคะเพลงล่าสุดก็คือเพลงคาถาทันใจค่ะอาจจะเต้นยากนิดนึงแต่ก็ฝากทุกคนคอยติดตามด้วยนะคะฝากฝากติดตามทางค่าย
อ่า ครับ
YouTube Bamboo Beat นะคะแล้วก็ทุกๆช่องทางเลยค่ะค่ะฝากเป็นกำลังใจให้แก้มแล้วก็ศิลปินในค่ายด้วยนะคะ
สุดยอดเลย
แล้ว
สุดยอด
นะครับ
ก็อีกอย่างหนึ่งค่ะ
จริง
อ่า
หนูมีผลงานช่วงสงกรานต์นี้มีเพลง cover เมดเล่ค่ะมาฝากให้ทุกคนได้เต้น
โอ้
ยาวๆกัน
ๆอ่
โหสุดยอดเลยพูดถึงส
เลย
า
งกรานต์อ่ะอวยพรให้กับทุกๆคนหน่อยครับอ่าได้เลย
อ่า ในช่วงสงกรานต์หน่อย อวยพรปีใหม่ไทยหน่อยครับ
น้องแก้มก็ได้ครับน้องแก้มก็ได้
โอเคค่ะหนูก็ขออวยพรให้ทุกคนนะคะมีความสุขในวันสงกรานต์เล่นน้ำกันอย่างระมัดระวังนะคะเดินทางไปไหนก็ขอให้เดินทางกันอย่างปลอดภัยนะคะ
ครับผม
โอ้โหและนี่คืออ้ายแมนกับน้องแก้มภิสรานะคร
อ่ะไอแมนนะครับ อ่ะ
ขอบพระคุณ
ับ
ครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
สุดยอดเลยครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
โอเคครับ
เอาอีกไหม เอาอีกหรือเปล่า เสียงเบาไปอ่ะเอาดังๆหน่อย
เสียงดังหน่อย
โอ้โห
นะพร้อมแล้วนะ
แล้วจะไหวไหมอ่ะ
ไหว
งั้นตอนนี้พบกับดอกแคท็อปไล
ขอเสียงหน่อยครับ
น์
สวัสดีค่ะดอกแคท็อปไลน์สาวเรารายงานตัวนะคะ ใจคนเราที่เขาเคลียร์ทิ้งใจที่ยิ้มได้บอกฉันที เขาเคลียร์แพ้ใจเพื่อรักเขามาหลายปีเจ็บอีหลีมีแต่ที่น้ำตา เขาไม่รู้หรอกว่ารักนั้นมีค่าจึงมาพูดมาปากพูดช่างใช่เลยนะ เอาทำอะไรเพียงแค่เคยเมาเมาเมาไปลืมเขาผู้หาที่ทิ้งไป เมาจนเซ เพียงแค่ทางหลายใจที่เห็นในหัวใจจะมีบ่ เปิดเพลงอกหักดังๆแล้วสามีที่ลงคอให้จบได้เห็นพอ โอ้ยบอกหักใจ เอานั่งศาลาคอยหาตัวเงินทำเสียงกับน้องกับเพียงลงคอ ให้บอกหักผู้สาวผู้สาวแม่มันพอมือนี้ขอเอาให้พอ ขอให้ เขา ที่เป็นคนบอกคนบอกใจ อยากเทขอละลาย บอกหักตัวบอกหักอยากให้พอแนวนี้เสียใจ มีแฟนหลายใจ สาราคนบอกเขาว่ารักเธอถึงที่ละเมื่อใดเขา ตัวเมาให้ลืมความที่เขานอกใจ ผู้หลายสั่งหัว แค่เป็นโสดคงบ่ถึงตายมือนี้มาแล้วกันไป เอาอย่างหักใจ สาลาคน วัน วันนี้สังเปาอาจจะบางๆนะคะแต่สังเกตดูเขาเริ่มเป่าแดดแล้วนะ นั่งอยู่ศาลาคอยหาตัวเงินทำเสียงกับพ่อกับเพื่อนเพียงลงคอให้เมากับเพื่อน เอาไปบอกหักผู้สาวผู้สาวแม่มันพอมือนี้ขอเราให้พอ ขอให้เขา ที่เป็นคนบอกคนบอกใจ กับไอ้นั่นเขาที่อยากเทเขาละลาย บอกหักตัวบอกหักอยากให้พอแนวนี้เสียใจ เอามีแฟนหลายใจ สาคนบอกเธอรักเธอถึงที่ละเมื่อใด เขาตัวเมาให้ลืมความที่เขานอกใจ ผู้หลายสันหัว แค่เป็นโสดคงบ่ถึงตายมือนี้มาแล้วกันไป เอาแย่หักใจของเรา สา คน ขอบพระคุณค่ะ วันนี้ขอบคุณทุกๆกำลังใจเลยนะคะ คุณพี่เอลดีมาก กระดูกต้นคอนี่ดีกว่าเพื่อนเลยนะ ขอบพระคุณสำหรับเสียงปรบมือนะคะ วันนี้กราบสวัสดีนะคะแฟนเพลงที่น่ารักทุกท่านเลย แล้วก็ก่อนอื่นนะคะดอกแคขออนุญาตกราบขอบพระคุณพี่ช้างนะคะขอบพระคุณช้างไทยที่ ให้โอกาสที่ดีที่สุดนี่คือโอกาสของดอกแคในวันนี้นะคะที่ทำให้หนูได้มาพบกับแฟนเพลง ในรอบเอ่อไม่ต่ำจากห้าหกปีเลยนะคะที่ดอกแคได้มายืนบนเวทีลูกทุ่งสแควร์ในวันนี้อีกครั้งหนึ่งวันนี้หนูขอให้ทุกคนมีความสุขไปด้วยกันนะคะยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ลูกหลานนะคะ เอ่อ ลูกหลานชาวจังหวัดชัยภูมิหนองคายคนนี้ด้วยเขาบอกว่าคนอีสานหน้าตาดีจริงไหมคะ จริงค่ะคุณพี่คะไม่ใช่คนอีสานหน้าตาดีเขาบอกว่าคนทุกภาคก็หน้าตาดีคนทุกที่หน้าตาดีขอเสียงคนหน้าตาดีดังๆหน่อยค่ะ ขอเสียงคนที่มีความสุขหน่อยเร็ว ขอเสียงแฟนเพลงหน่อยเร็ว